สวัสดีค่ะ วันนี้นะยายละไม่ข้าวมันไก่ที่เฮ็ดในหม้อหุงข้าวนะ มาเด้อจ้ะ กระทะยายนี่บ่แม่นสกปรกเด้อจ้ะกระทะนี้นะยายเจียวหอมยายก็เลยเอามาผัดต่อเลยค่ะน้ำมันมันจะได้หอมๆมาจ้ามาผัดเด้อเลยจ้า อันนี้นะคือไอ้รากผักชีกระเทียมแล้วก็ ขิงหั่นแหวนเลยจ้ะเด้อเอาลงมาผัดเลยค่ะผัดให้หอม ใช้ไฟอ่อนเลยค่ะเด้อ คอยผัดไปจนหอม อันนี้นะคือมันไก่เด้อค่ะเด้อ มันไก่ที่ยายเก็บสะสมไว้ เอาลงมา นั้นเลยค่ะเพราะว่าเราต้องใส่น้ำมันไก่ จะได้หอมๆ เจียวไปได้เลยค่ะ เห็นบอกค่ะน้ำมันไก่ออกล่ะ ทั้งหอมกระเทียมทั้งหอมขิง มานี่ก็เอาข้าวลงค่ะยายใช้ข้าวหอมมะลิเก่าเด้อค่ะเด้อ ยายล้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอามาให้มันสะเด็ดน้ำค่ะเอาลงมาพัดน้ำเดียวเลย ปกติเม็ดข้าวละเป็นสีขุ่นๆเนาะค่ะ พัดจนอ้อใสจักน้อยพู้นล่ะค่ะ เพื่อความแซ่บยายละเติมเกลือลงไปจักน้อย เพื่อข้าวมีรสชาติ ตามด้วยไอ้ซีอิ๊วขาว ค่ะเอาลงไปจักน้อยพอมีรสชาติค่ะ หอม ข้าวเราก็จังได้แซ่บนำ ค่ะแค่นี้ก็ได้แล้วเนี่ย ข้าวอ้อไม่ใสๆจักน้อยแล้วนะคะ ได้ละค่ะ ไปวันนี้เราไปหุงกันเลย มาค่ะยายสิเอาข้าวเสิร์ฟหม้อหุงข้าวเลยได้บัดนี้ หม้อหุงข้าวธรรมดาเฮานี่ล่ะค่ะ ยายบ่มีอุ่นทิพย์นะยายมีแต่หม้อธรรมดา อันนี้ก็เอาน้ำเสิร์ฟค่ะ น้ำธรรมดานี่แหละค่ะ เพราะว่าข้าวเรามีมันอยู่แล้ว เดี๋ยวเกคือเสมอเสมอเดี๋ยวแน่ ยายนะวิธีวัดน้ำยายนะ <laughs> ยายยังเอาคอนิ้วอยู่ได้ คอหนึ่งอ่ะ <laughs> ยายยังใส่แบบนี้อยู่ได้ เพื่อใส่แนวเลิกกับเหม็นบ่ยายเนี่ยเด้อ ยายยังเอ็ดสุดเก่าอยู่ มันนี้กะไก่ อันนี้ยายล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างด้วยน้ำส้มสายชู เอาลงเลยค่ะ นี่ บ่ต้องย่านบ่สุกค่ะ สุกแน่นอน ไปหุงกันเลย บาดนี่ มาค่ะ วันนี้กดหุงเลย เวลาที่เฮารอเฮาก็เอ็ดน้ำจิ้มค่ะ บัดนี้นะ ไป มาจ้า เม็ดน้ำจิ้ม อันนี้คือพริกกับขิงที่ยายหั่นไว้แล้วนะคะ เพื่อความรวดเร็ว เต้าเจี้ยวค่ะ เสิร์ฟโลด ยายเสิร์ฟไปส่งซ้อนเด้อค่ะเด้อเต้าเจี้ยว มันละเค็มเสื้อหลาย กับน้ำตาลทรายจักน้อยค่ะ ครึ่งช้อน คนให้มันเข้ากัน วันนี้ก็ใส่พริกกับขิงเลยค่ะ แล้วแต่มักเด้อค่ะเด้อ เพื่อมักเผ็ดก็ใส่พริกหลายๆ แต่ยายเอามักขิงหลายกว่า ยายก็เลยเอาขิงใส่หลายๆ น้ำตาลเคี้ยวค่ะ เพราะน้ำตาลนี่ที่ยายเฮ็ดนี่ น้ำตาลเคี้ยวของยายนะ ยายสิใส่มะขามเป๊ะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองลงไปนำค่ะ ยายเฮ็ดกินเอง ยายบ่ใส่ไอ้น้ำส้มสายชู ปกติถ้าเขาเฮ็ดขายเขาสิใส่น้ำส้มค่ะ แต่ยายใช้มะนาว เพื่อเพิ่มสีสันบาดนี่ ยายสิใส่ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ จักหน้อย เบิ่งก่อนว่ามักสีส่ำเลอ ยายเติมอีกจักหน้อย น้ำจิ้มยายก็เสร็จแล้วค่ะ บาดนี้ รอข้าวสุกค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวเนาะ สุกแล้วค่ะ บาดนี้มาเบิ่งเนาะ นี่ เป็นอะไรคะ ข้าวมันไก่ในหม้อหุงข้าวของเฮา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เฮาก็ไปจัดใส่จานเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า ข้าวมันไก่ยายเป็นอะไรคะ ไปแต่กินอยู่บ่ ที่จริงมื้อนี้น่ะดึกแล้วได้ ยายหิวข้าวตอนดึก ยายก็เลยลุกมาเฮ็ด มาค่ะ มากินข้าวมันไก่นำกัน บ่มีน้ำซุปเด้ เพราะว่ายายเฮ็ดในหม้อหุงข้าว ใส่เป็นอยู่บ่ยายนี่ ซ้อนกับส้อมนี่ น้ำจิ้ม ขิงเยอะๆ มาค่ะ กินข้าว แซ่บ ดึกแล้วหิวข้าวอะยาย ยายใช้มืออีกแล้วได้ ใส่น้ำจิ้มหลายๆ จั่งแซ่บ คำใหญ่ๆ หิวข้าวตอนดึก คำใหญ่ๆ กินคำใหญ่ พอแล้วสิแขนเข้าได้บาดนี่ น้ำซุปกับบ่มี ดึกแล้วเฮ้ย ข้าวถ้วยปังใหญ่ใหญ่กินหมดเลยกลางคืนพร้อม หิว อิ่มแล้วได้ยายบาดนี้นะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ติดตามรับชม แล้วเลิกกะมื้อนี้ก็ยายก็ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ